137 ครับผม 98K ครับผมของตัว PUBG นะครับลายนะครับจะเป็นลายกราฟิกนะครับลายกราฟิก PUBG นี่แหละแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งซึ่งเป็นสีน้ำตาลดิบๆเลยนะครับผมการประกอบเหมือนกันทั้ง2ตัวเลยนะครับก็คือเวลาขาซ้ายเนี่ยเวลาเราประกอบเข้าไปเนี่ยมันจะพับได้ด้านเดียวนะครับขาซ้าย นี่นะครับสไลด์มามันก็จะสุดตรงนี้นะครับเวลาเราจะปรับขาซ้ายลงก็บีบนิดนึงบีบลงมานิดนึง แล้วก็ปล่อย สปริงมันจะมีไว้เวลาจะพับก็บีบครับบีบแล้วก็ดันขึ้นไปแค่นี้นะครับผมนี่เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นี่แล้วแต่นะครับใส่ก็เป็นอย่างนี้ไม่ใส่ก็เป็นอย่างนี้นะฮะตัว magazine ครับตรงนี้นะครับแล้วก็ตัว scope มีให้สายสะพายก็มีให้ซึ่งสายสะพายเนี่ย เวลาใส่นะครับก็จะมีตะขอไว้ให้ใส่คือตรงนี้ ด้านหน้านะครับเกี่ยวเป็นหูคล้องเนี่ยเกี่ยวกับตรงนี้นะครับเกี่ยวด้านหลังนะครับทั้ง2ตัวมันเกี่ยวได้หลายด้านนะครับตรงนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ ไอ้สีน้ำตาลก็เหมือนกันด้านนี้ก็ได้ด้านนี้ก็ได้ scope ครับเวลาจะใส่ก็คือคลายน็อตนิดหน่อยครับผมให้มันหลวมๆนิดนึงนะครับให้ขาเนี่ยมันกางออกมาหน่อยนะครับ ตัว scope เนี่ยซูมได้ครับผมเป็นเลนส์ขยายนะครับผมเราจะดูเห็นไหมฮะวัตถุตัวนี้มันจะใหญ่ขึ้นนะเนี่ยเลนส์จะใหญ่ขึ้นดูในเลนส์นะครับสไลด์ปุ๊บ แล้วก็ไข ให้แน่น ไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาพอดีพอดีนะครับเดี๋ยวแน่นมากเดี๋ยวขาหักนะครับซองเล็กๆเนี่ยครับผมสามารถซื้อเพิ่มได้ที่ร้านนี่แหละเวลาเราได้มาแล้ว เราฉีกนะครับผมฉีกใส่ ในถังน้ำนะครับผมขนาดใหญ่หน่อย เสร็จแล้วไอ้ลูกเล็กๆเนี่ยแช่ไว้ประมาณ5ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับมันจะเล็กเมื่อกี้มันจะโตขนาดนี้เลยมันจะใหญ่ขึ้นนะครับผมแกะตรงนี้เพื่อเปิดฝานี่ปึ๊บเปิดฝาแบงหน้าทำเหมือนกันทั้ง2ตัวนะครับแล้วก็ใส่ลูกเข้าไป กดนิดนึงครับผมกดเข้าไปจนกว่าลูกมันจะโผล่มาที่ข้างบนตรงนี้ครับให้มันโดดออกมาเลยนะครับแล้วเราเอามือปิดไว้นิดหน่อยแล้วกดเข้าไปให้ลูกมันชนนิ้วครับ นี่เวลาเอาแม็กออกสำหรับรุ่นนี้นะครับ ดันถอยหลัง นี่ครับเอานิ้วเกี่ยวดันถอยหลังแล้วก็ดึงออกแค่นี้เองนี่ครับดันถอยหลังได้ใส่เข้าไป ปึ๊บแค่นี้จบเลยการชักแบบนี้นะครับ เด็กจะเล่นง่ายกว่าถ้าการชักด้านข้างของปืนไม่ใช่ bolt action นะครับถ้า bolt action เนี่ยมันจะต้องดึงขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมปัดขึ้นมาอย่างนี้เราค่อยดึงมันจะเล่นยากกว่าครับถ้าเป็นเด็กเล่นนะครับผู้ปกครองซื้อให้ลูกเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นง่ายครับผมแค่จับดึงถอยหลังปึ๊บแล้วก็ปล่อยจบเลยครับผม โอ้โห127แรงครับผมยิงได้ประมาณ 12-13 เมตรตั้งแต่10ครับ10 11 12 เมตรเนี่ยยิงได้เพราะว่า FPS 100ก็ประมาณ10 เมตรนะครับ นี่125นะครับผม แรงนะครับไม่ใช่ไม่แรงยิงเจ็บนะครับผม126นะครับค่อนข้างเสถียรครับผมตัวนี้ 137ครับผม ถ้าเป็นลูกขาว ย้ำว่าถ้าเป็นลูกขาวแข็งจะยิงได้ประมาณ140หน่อยๆครับผม อาจจะไปแตะถึง150แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ขนาดของลูกนะครับ ที่เราแช่ได้นะครับผม ชักไปครับผม นี่ครับ132แรงนะครับผม130เหมือนกันครับผม พอๆกันใกล้เคียงกัน แล้วแต่นัดครับผม เนี่ย123แรงเหมือนกันครับผมคือตั้งแต่120ที่ผมเขียนไว้120จนถึง140ขึ้นอยู่กับขนาดของลูกและก็ชนิดของลูก อันนี้เราใช้ลูกธรรมดาก็พอ เพราะว่าลูกแข็งพอเวลามันโดนมันแข็งกว่ามันก็ต้องเจ็บกว่านะครับ ถ้าผู้ปกครองซื้อมาให้ลูกเล่นผมว่าอย่างเงี้ยสบายนะครับ เอาไปตั้งยิงประมาณสัก5 ถึง 7 เมตรเนี่ยสบายครับผม5นะ5 เมตรเนี่ยสบาย สมมติเราจะยิงไปที่ไอ้ตรง นะครับ ประตูนะฮะยิงไปเนี่ยสบายครับผม ได้ยินเสียงไหมครับสบายๆนะครับ ยิงข้างบนสบายๆ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับตัว 98K มี2สีระหว่างสี PUBG ตรงนี้กับสีน้ำตาล ซึ่ง2ตัวนี้ก็ความแรงค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ใกล้เคียงกับซีรีส์ AWM ด้วยนะครับผม ในซีรีส์ AWM หรือ 98K เนี่ยคือตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ ฝากเอาไว้เท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ